มาอีกแล้วนะครับ ลิ้มบักเอี่ยมชินีพ่อตั้งให้กาเข้าครัวอีกแล้วนะครับ แต่ไม่ได้เป็นคนทำนะครับ <laughs> มีแม่ครัวทำเดี๋ยวให้ดูเลยวันนี้ทำอะไรเนี่ยเช้านี้ ทอดปลาอีกแล้วปลาอะไร ปลาจาระเม็ด วันนี้ทอดไปเลย2ตัว สุดยอดหอมไปเลย เงี้ยวไม่ติดกระทะอุ้ยมีกระเด็นหรือเปล่าเนี่ย ทอดปลากับข้าวต้มนะครับข้าวต้มนี่ข้าวต้มทำแล้วข้าวต้มนี่ข้าวต้ม เรากินกับข้าวต้มนะจ๊ะเช้านี้นะครับวันอาทิตย์ อุ้ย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  คนทำอยู่นี่นะจ๊ะนิดบัวแก้ว <laughs> ภูพานสกลนคร หันหน้ามาหน่อยสิ นิดบัวแก้ว <laughs> สกลนครมาแล้ว ไอ้ จระเม็ดทอดนะจ๊ะ ตัวนี้ประมาณ วันนั้นซื้อมา2ตัว
200
200 บาท ตกตัวละ100 บาทนะจ๊ะ ตกตัวละ100 บาท
199
ก็199ก็200นั่นแหละ <laughs> เหลืออีกบาทเดียว
มันไม่ถึงปะ
<laughs> ไม่ถึง200นะโอ้ย กะข้าวต้มนะจ๊ะข้าวต้มวันนี้ นิดบัวแก้วเป็นผู้ทอดนะครับนิดบัวแก้ว นิดภูพาน <laughs> เช้านี้ทำข้าวต้ม นี่
มันเยอะแยะ
แม่ครัวแม่ครัว แม่ครัว โอเคนะครับ
น้ำร้อนแล้ว
ผมลิ้มบักเอี่ยมชินิโฟต้องให้กับนิดบัวแก้ว <laughs> ภูพานนะจ๊ะโอเคแล้วเจอกันใหม่ เดี๋ยวรอให้สุกก่อน แต่ก็จะสุกแล้วนะเนี่ยดูที่กระทะก่อน กินแบบว่า หอมแบบ หอมปลาทอด
หอมแบบปลาทอด
หอมแบบปลาทอดเออวะแล้วมันเป็นอะไรวะเนี่ย นั่นดิมันก็ต้องหอมแบบปลาทอดดิวะ
ทำปลาทอดแล้วหอมแบบปลานึ่งเหรอ
หอมปลาทอดมันจะเป็นมันทอดปลาแล้วจะไม่หอมปลาทอดมันจะหอมแบบไหนวะเนี่ย
หอมทอด
โอเค นะจ๊ะแล้วเจอกันตอนที่มันสุกแล้วพักก่อนนะ แล้วเจอกันตอนกินนะจ๊ะ สวัสดีครับ น่านิดบัวแก้วมาอีกแล้ว